พวกเรามาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำไปไปดูต้นมะขามนะครับ แต่ต้นมะขามต้นนี้มันจะหวานและเปรี้ยว
เอาวันนี้น้องกัปตันจากสวน Tannaew ใช่ไหมลูก จะพาไปดูมะขาม
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงมะขาม
วันนี้จะเป็นมะขามเปรี้ยว
งั้นพาไปดูหน่อย
ตามมาครับ
ตามมา
ที่ดีขึ้นน่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ที่ดี ที่ดีขึ้นขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ
โอเค ตอนจริงๆมันมันเป็นดกมากนะครับ อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ เป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์ มีลูกไหนที่ฝักใหญ่ๆบ้างที่น้องเอื้อมถึงอ่ะมีไหม
ไม่มีแล้ว
ไหนโอ้นั่นพ่อเห็นอยู่ ไหนตรงไหนเดินไปเดินไป
ข้างบนสุดก็มีครับ เป็นลูกใหญ่ๆสูงๆโตๆแบบนี้
ไหน อันนี้คือเราเก็บไปชุดหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ไปทำเป็นทำเป็นมะขามเลยนะ คุณยายทำให้กินอ่ะ
มะขามหวาน
เป็นมะขามกวน <laughs> เป็นมะขามกวนครับ ใส่กะทิใส่น้ำตาลก็เลยกลายเป็นมะขามหวาน จริงๆเป็นมะขามเปรี้ยวนะครับพอเห็นลูกหนึ่งนะ อยู่ตรงนั้น นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหน
เดินไปเดินไป เออนี่แหละน้อง น้องเก็บมา ปิดเลยปึ๊บ ดึงมาฮึบ ดึงได้ไหม โอ้โห ได้แล้วครับ เอ้ยมาโชว์สิ มาโชว์สิ ได้แล้ว ทีนี้ฝักใหญ่ไหม ใหญ่ ใหญ่เท่าหน้าน้องเลยเนี่ย <laughs> ไหนดูสิ โอ้โห ใหญ่มาก ทีนี้เราจะแกะใช่ไหม แกะได้ไหม โอ้ แกะแล้ว
นี่ไงจะเป็น
เอาเอาเปลือกมันออกเลย ถอดเลย ชึบ เรียบร้อย เหมือนมีดเลยเว้ย แล้วก็
พี่ครับเราเจอมะขามหวาน
เจอมะขามหวานแล้ว อ่ะ ลองชิมดูนิดนึง มันเปรี้ยวหรือมันหวาน
เออ
กินได้ไหม สรุปมันเปรี้ยวหรือมันหวาน
เปรี้ยว เปรี้ยว
มันเปรี้ยว มันไม่ใช่มะขามหวานหรอก มันเป็นมะขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ อันนี้ใหญ่จริงๆนะครับ ฝักหนึ่ง
แต่แต่ก็จะหวานนิดนึงนะ
ฮะ มีความหวานด้วยเหรอ
มีความหวานและไขมันก็จะเยอะ
ผมมีไขมันเยอะด้วย <laughs> อ่า มีไขมันเยอะ
รสชาติอร่อยด้วยครับ
จริงๆแล้วต้นนี้เนี่ยผมปลูกได้ประมาณห้าปีแล้วนะครับ ก็เพิ่งจะมี เพิ่งจะมี เพิ่งจะมีฝักนี่แหละนะครับ ให้น้องได้กินปีนี้เยอะสุดนะครับ เป็นปีแรกที่เยอะมากๆนะครับ
แต่ถ้าลูกเจๆแบบนั้นจะเปรี้ยวอยู่
ฮะ
และยังจะเปรี้ยวอยู่สีเขียวแต่ถ้าลูกแบบนี้มันจะอร่อยหวาน
โอ้ อร่อยหวาน ถ้าอย่างนั้นวันนี้จะลองเก็บไปกี่ฝักดี
เอิมสามฝัก
สักสามฝักพอเหรอไปทำอะไรครับ
เอาเอาไปขายครับ
เอาไปขายอีกแล้ว เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสวน Tannaew นะ ที่ดูน้องกัปตันอยู่ น้องกัปตันชอบไหมลูก
ชอบ
อยากให้ปลูกไหม
อยากให้ปลูก
อยากให้ปลูกนะครับ ปลูกไม่ยากนะมะขามนะครับ ปลูกเป็นไม้ที่ทนแล้งนะครับ แล้วก็ปลูกง่ายนะครับ อันนี้ปลูกอยู่หลังบ้านกัปตันนี่แหละนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะช่วยกันไปเก็บลูกอื่นๆด้วยเนาะนะครับสำหรับวันนี้พี่กัปตันครับ ฝากขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่ได้ติดตามด้วยขอบคุณครับผม
ขอบคุณ ครับ
แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ